สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube แรงบันดาลใจอีกแล้วนะคะ ค่ะ มื้อนี้พี่นานาก็จะมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะก็จะพูดถึงพื้นฐานของสำหรับน้องใหม่ที่อยากเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ ว่าเฮานะควรจะมีอีหยังแน่นะคะ ก็มีอุปกรณ์การถ่ายคลิป มีวิดีโอ มีกล้อง มีโทรศัพท์ มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็รู้จักตัวตนของเจ้าของนะคะ คำว่าตัวตนของเจ้าของนี่บางคนนะอาจจะงงนะคะ ว่ามันเกี่ยวอีหยังกับการทำ YouTube <laughs> เกี่ยวมากเลยค่ะ การรู้จักตัวตนของเฮานี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ แต่ว่าครูหรืออาจารย์หลายๆ ท่านที่สอนเกี่ยวกับ YouTube นี่จะบ่เว้าคำนี้ แต่พี่นานาน่ะจะเอามาเว้านะคะ การรู้จักตัวตนของเฮานี่จะเฮ็ดให้เฮาน่ะทำคลิปวิดีโอได้ดีนะคะ เพราะว่าเฮาจะรู้ว่าเฮาชอบหยัง เฮาถนัดหยัง เฮามีความสามารถพิเศษอีหยังนะคะ เฮาจะต้องรู้จักตัวเฮาดีก่อนนะคะทุกคน เฮาถึงจะทำคลิปออกมาได้ดี ได้สวย ได้งดงาม ได้เพอร์เฟกต์นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ พี่นานาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าการรู้จักตัวตนในการทำคลิปนะสำคัญมากๆ นะคะ ค่ะ ต่อมาเมื่อเฮาทำคลิปเสร็จแล้วนะคะ คลิปที่แล้วที่พี่นานาเว้าวิธีการทำคลิปนะ มีหัวข้ออีหยังแน่ที่บอกว่าเฮ็ดแล้วนะดังปังนะคะ ก็ได้เว้าไปแล้ว ต่อจากนี้มาก็คือเป็นการ พอเฮามีคลิปวิดีโอแล้ว เฮาก็มาเปิดช่องสร้างช่องนะคะ การเปิดช่องสร้างช่องนี่ก็คือเฮาจะต้องมีอีเมล มี Gmail นะคะ แล้วเฮาก็เข้าไปสร้างช่องของเฮานะคะ แล้วก็ไปอัปโหลดวิดีโอลงในช่องของเฮานะคะ ถ้าน้องใหม่ที่เริ่มต้นทำใหม่น่ะ ยังบ่รู้จักวิธีการสร้างช่อง พี่นานาขอแนะนำนะคะ ให้ไปพิมพ์หานะคะ คำว่าเปิดช่องใหม่ สร้างช่องใหม่นะคะ เพราะแล้ววิดีโอนั้นก็จะขึ้นมา แต่พี่นานาน่ะบ่สอนเกี่ยวกับวิธีการทำนะคะ พี่นานามาเว้าแต่วิธีการเฮ็ดจั่งใดช่องวิดีโอของเฮาจั่งค่อยสิมีคนเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดช่องวิดีโอของเฮาน่ะจั่งค่อยสิเติบโตนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอของเฮาน่ะบ่มีคนเบิ่ง มันก็บ่สามารถเติบโตได้นะคะทุกคน อันนี้นะพี่นานาเอาประสบการณ์จริงของตัวเองนะมาเว้านะคะ แต่จะออกตัวก่อนนะคะว่าพี่นานาน่ะบ่แม่นคนเก่ง แล้วก็บ่ค่อยมีความรู้มากมายอีหยังที่จะเอามาพูดนะคะ ที่เอามาพูดมาเว้านี่ก็คือเอาจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ บางคนน่ะอาจจะว่าพี่นานาน่ะมาเว้าเรื่องการทำ YouTube น่ะ รู้บ่จริง โง่อวดฉลาดจั่งซี้ก็มีนะคะ แต่พี่นานาก็อยากเอามาเว้าเอามาแชร์นะคะ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้น้องใหม่เข้ามาทำ YouTube นะคะ ถึงแม้ว่าพี่นานาจะรู้บ่จริง 100% แต่ว่าประสบการณ์ของพี่นานาน่ะนิดนึงก็อยากเอามาแชร์นะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนน่ะเข้าใจนะคะ ว่าเป็นหยังพี่นานาจั่งค่อยเปิดช่องเกี่ยวกับการทำ YouTube เอาประสบการณ์ที่ตัวเองน่ะมีรายได้ มีเงินเดือนทุกเดือน เอามาเว้านะคะ อันนี้นะก็อยากให้ทุกคนน่ะเฮ็ดนะคะ ค่ะ มื้อนี้พี่นานาก็จะมาคุยวิธีการทำคลิป เฮ็ดคลิปแบบใด YouTube จั่งค่อยสิส่งคลิปเฮาไปสู่สายตาท่านผู้ชมนะคะ พี่นานาน่ะอยากที่จะแนะนำน้องใหม่ที่เริ่มต้นทำคลิปนะคะ ให้เฮ็ดคลิปไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ใน 1 เดือน มื้อละสองคลิป ลงคลิปมื้อละสองคลิปนะคะ แต่ว่าเฮ็ดคลิปน่ะไปในแนวทางเดียวกัน เฮ็ดคลิปแบบเดียวกันซ้ำๆนะคะ พี่นานาจะยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าพี่นานาน่ะเป็นเกษตรกร ทำสวน ทำไร่นาสวนผสม มีงัว มีควาย มีไก่ มีเป็ด อิหยังประมาณนี้นะคะ แล้วพี่นานาก็จะมาทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับ สมมุติพี่นานาจะทำเกี่ยวกับเรื่องงัวนะคะ พี่นานาก็จะถ่ายรูปงัว แล้วก็เล่าว่างัวตัวนี้นะซื้อมาแต่ไส เป็นงัวพันธุ์มา ต้นกำเนิดมาแต่ไส มีอายุจักปี ราคาเท่าใด ตอนนี้ราคาของงัวอยู่ที่เท่าใด เป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่า เป็นงัวพันธุ์เนื้อหรืองัวโคขุนอิหยัง เว้าไปแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็คลิปที่สอง เฮาก็เฮ็ดคือเก่านี่แหละค่ะ เฮาก็มาถ่ายการทำไร่ทำสวนของเฮานี่แหละค่ะทุกคน ถ่ายรูปงัว รูปควาย รูปเป็ดไก่อิหยังของเฮาที่เฮาเลี้ยงนี่แหละค่ะ แล้วพอเฮาถ่ายไปเป็นคลิปแล้ว เฮาก็มาเว้าเรื่องงัวของเฮาอีกนะคะว่า มื้อนี้ไปสำรวจงัว ตลาดงัวอยู่หั้นอยู่นี่ ราคาของงัวพันธุ์นี้ โคขุนนี่ ราคาสูงมาก จั่งซั้นจั่งซี้ เป็นเรื่องของงัวนะคะทุกคน เว้าเรื่องเดียวซ้ำๆ อยู่เดือนหนึ่งนะคะ คือเฮาจะต้องเฮ็ดไปในแนวทางเดียวนะคะทุกคน เพื่อหยัง เพื่อที่จะให้ช่อง YouTube เนี่ยส่งแล้วก็เผยแพร่ เพื่อที่จะให้ช่อง YouTube เนี่ยส่งคลิปของเฮาไป เขาก็จะได้ดูว่าคลิปวิดีโอของเฮาเป็นที่น่าสนใจหรือเปล่านะคะ ถ้าคลิปวิดีโอของเฮาเป็นที่น่าสนใจ เขาก็จะส่งขยายวงกว้างออกไปนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าฟ้าวไปเฮ็ดเรื่องอื่น เฮ็ดเรื่องของงัวให้ปังซะก่อน ให้ช่อง YouTube น่ะรู้ก่อนว่าเฮาน่ะมีจุดยืนของช่องคือหยังนะคะ นี่คือแนวทางที่สิเฮ็ดให้ช่องของเฮาน่ะเป็นที่รู้จักนะคะทุกคน อันนี้พี่นานาน่ะลองทำเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ พี่นานาเล่าเรื่อง แต่ก่อนน่ะพี่นานาก็จะ เดี๋ยวก็เฮ็ดอาหาร เดี๋ยวก็เฮ็ดเรื่องไปทำงาน เดี๋ยวก็เฮ็ดเรื่องขอลอแคแล แบบว่าบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ แล้วทีนี้พอพี่นานาได้แนวทางมาว่าควรจะเฮ็ดเรื่องเดียวซ้ำๆ พอพี่นานามาเฮ็ดเรื่องเดียวซ้ำๆ ทุกคน ปังค่ะทุกคน เพราะหยัง เพราะว่า YouTube น่ะเขาก็จะเบิ่งนะคะ เวลาที่เขาส่งคลิปของเฮาไปแล้วนะคะ เขาก็จะประเมิน เขาก็จะมี เขาเอิ้นอิหยังกะ AR สังเกตการณ์ เขาก็จะมีคณะกรรมการของเขานะคะ ที่เป็นบอท เขาเอิ้นบอท เบิ่งนะคะ ว่าคลิปของเฮาน่ะจะเป็นที่ส่งไปแล้วน่ะ จะมีคนกดเบิ่งหรือเปล่า จะมีคนกดเบิ่งหรือเปล่า แล้วคนกดเบิ่งน่ะ เขาจะเบิ่งจักนาที เขาจะเบิ่งจบหรือเปล่า อิหยังประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแนวทางที่เฮาน่ะเริ่มต้นใหม่ เฮาจะต้องเฮ็ดคลิปวิดีโอไปแนวทางเดียวกันซะก่อน เพื่อที่จะประเมินว่าคลิปวิดีโอของเฮาน่ะเป็นที่ถูกอกถูกใจของท่านผู้ชมหรือเปล่า ถ้าวิดีโอของเฮาน่ะถูกอกถูกใจของท่านผู้ชม YouTube ก็จะส่งของเฮาไปกว้าง กว้างออก กว้างออก คนก็จะเห็นคลิปวิดีโอของเฮาหลายขึ้น หลายขึ้นนะคะทุกคน ค่ะ มื้อนี้พี่นานาเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่พี่นานาก็จะมาเว้าต่อนะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป คันยาวแล้วนะ จะบ่มีคนมาเบิ่งจบ <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย